สวัสดีครับ ตอนนี้เราเห็นว่า มีการศึกษาค้นคว้านะครับ เกี่ยวกับพระหล่อโบราณนะครับ กันมากขึ้นนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญเนี่ยผมอยากให้ตระหนักนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะ ฟันธงลงไปนะครับว่าเหรียญเนี่ยนะครับ เหรียญเนี่ยนะครับ จู่ๆก็กระโดดขึ้นมาเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับ ที่ผมออกมาพูดอีกเพราะว่ามันมีคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์ผมมานะครับ ผมบอกแล้วไงถ้าคุณมีความรู้เนี่ยนะครับ คุณไปทำช่องคุณเอง คุณสอนเอง คุณไม่ต้อง มาขิงผมมามูลี่ผมหรอกเอ้ยไม่มีความรู้แล้วมาสอนเขา ผมเชื่อว่าผมมีครับ ผมอายเขาเป็น นะครับ ผมมีความรู้ผมถึงมาสอนนะครับ ถ้าไม่มีผมไม่สอน ผมเป็นคนอย่างนั้นด้วย ถ้าไม่มั่นใจผมก็ไม่ออกมาพูดนะครับ นะ สิ่งที่คุณเห็นเนี่ยนะครับ ก็แล้วแต่ ไม่ได้บังคับนะครับ แต่คุณไม่ต้องมาอาศัยช่อง ความคิดเห็นผมเพื่อจะสร้างตัวเองให้คนรู้จักหรือโด่งดัง คุณไม่ต้องมาแฝงอยู่กับผมนะครับ ถ้าเก่งก็ไปทำเองแค่นั้นเองนะครับ ผมจะอยากบอกอย่างนี้ครับ วันนี้เหรียญหล่อโบราณบ้านเรามันมีบานเลย นะครับ ที่ก่อน 2,500 นะครับ ก่อน 2,500 เยอะแยะเลยนะครับ อันนี้เหรียญหลวงปู่เผือกนะครับ ข้างหลังพระพุทธ สร้างประมาณ24ไม่เกิน248กว่าหรือ9กว่าเนี่ยอยู่เนี่ยไม่เกิน 2,500 นะครับเหรียญปั๊มหลวงพ่อพุธนะครับ หลวงพ่อเดิมก็มี นะครับวัดหนองโพ2482 สมาคมเขายอมรับวงการก็ยอมรับนะครับ บันทึกวัดก็มีนะครับ เยอะแยะมากมายแล้วเหรียญที่เกิดขึ้น เหรียญนี้ก็ 2,500 นะครับเหรียญถวายพระทหารนะครับ มีอะไรอีก ผมก็มีเนี่ยเหรียญหลวงพ่อกัน นะครับเนี่ย วัดพระญาติ2469นะครับ ก็มีความเก่าพอสมควรนะครับ ผ่านการตรวจค่าเช่นกันจริงๆผมไม่ได้มาอ้างอิงเรื่องการตรวจค่านะ จริงๆแล้วมันเรื่องของงาน เราต้องดูในเรื่องของงานช่างก่อนนะครับ ถ้าเชิงช่างมันถูกต้องมันจบเลยนะครับ อันนี้เหรียญเจ้าคุณโตนะครับวัดสมุหะ เรียกวัดสมุหประดิษฐ์นะที่สระบุรี2485เนี่ยบันทึกไว้ด้วย2485นะครับ วัดสมุหประดิษฐ์ เป็นเหรียญปั๊มเหมือนกัน นะครับ เยอะแยะมากมาย นะพ่อท่านสั่งนะครับ2480ก็เป็นเหรียญปั๊มนะครับ วันนี้เราจะ เรียกล้างความคิดล้างสมองคนที่ก็เล่นพระอยู่เนี่ย นะครับหลวงพ่อแดงก็03ก็เป็นเหรียญปั๊มนะครับ เราจะล้างสมองคนเหล่านี้นะครับล้างสมองคนทั้งประเทศให้เชื่อว่า พระเหรียญปั๊มทั้งหลายแหล่เป็นเหรียญหล่อมันเป็นไปไม่ได้นะครับ เป็นไปบ่ได้